ค่ะ ที่กระจกมันแตกเรายังไม่ได้ใส่ค่ะ ตอนนี้ก็สบายน้องแมวค่ะ เพราะว่าเวลาเขาหิวเนี่ยเขาก็จะมากินหัวอาหารค่ะ ตอนนี้เขาก็มากินค่ะ เราจะมาแอบดูเขากินนะคะ หัวอาหาร
ร้อยสามร้อย
กินอิ่มหรือยังลูกอืม ฮะ อ๋อ กินซะ กินให้อิ่มซะ เขาอยากกินทีไรเขาก็ขึ้นมาค่ะ ขึ้นมากิน กินแล้วก็ออกมา ใช่ไหมลูก กินอิ่มหรือยังฮะแมวกินอิ่มหรือยัง ไปกินต่อเลยไป ไปกินเลยนะ ไป ไปกินให้อิ่ม เนี่ยค่ะ นี่คือตู้ ข้างบนก็เป็นมาม่า ข้างล่างก็เป็นปลากระป๋อง นี่ค่ะ เขากำลังจะกินค่ะ เขาจะกินอีกรอบสอง ถุงหัวอาหารค่ะ เราจะไขไว้ให้เขา ประมาณสัก ประมาณสักครึ่งถ้วยค่ะ
รีบน้ำต้องรีบน้ำ
ใส่ถุงไว้ แล้วที่เหลือก็ปิดปากไว้ มันจะได้กรอบๆ กินเสร็จแล้วใช่ไหมลูก อ่ะ กินเสร็จแล้วก็ลงมา เวลากินก็ขึ้นไปกิน เวลาลงก็ลง